ปีเดียวแล้วผู้บัญชาการสามปีก็อยู่แค่นั้นเดี๋ยวก็เคลียร์ได้คือคือคือพี่ก็ฟังจากดิวแค่นี้แต่พี่ยังบอกเลยว่าฝากพี่น้องถึงว่าไม่มีใครมาเคลียร์หรอก
อืม
ครับ
เพราะมันเข้าหาพี่ยากพี่พี่ไม่ไม่เอา
อืม
ของพวกนี้คือว่ากันตามแล้วใครที่ไปรับเงินเขามาเพื่อจะมาเคลียร์แล้วไม่เอามา
อืม
ไม่ไม่ได้มาถึงพี่หรอกนะต้องบอกตรงๆว่าพี่ไม่รับเขาก็รู้อยู่แล้วพี่ไม่รับแต่ไปเอาเงินเข้ามาเสือเสือกินเปล่าคุณต้องไปรับไปรับกันเองนะก็ไปไล่กันเอง
อืม แล้วท่านได้มีนโยบายยังไงกับกลุ่มคนเหล่านี้
คือคืออย่างนี้เขา เขากล้าที่จะบอกว่าว่าเขาให้เงินใครมา
อืม
ถูกไหมเขาก็ไม่บอกกันอีกแหละแต่ใครที่ไปรับเข้ามาก็ก็ก็ต้องรับสภาพแล้วพี่ว่า
อืม ด้วยความเคารพเป็นเป็นคนธรรมดา
คือ เป็นคนธรรมดาอย่าถามเยอะแล้วแต่มันก็ถามกัน
ไม่มี ท่านท่านรอง เมื่อเช้าได้สอบอะไรเขาไปบ้างหรือยังคะเขาให้การว่ายังไงบ้าง
อันนี้คือเบื้องต้นเขาเขาขอเราเมื่อเช้าที่พี่ไปเนี่ยพี่แค่ ไปดูว่า
อืม
เขารวบรวมพยานหลักฐานอะไรทรัพย์สินที่เขามีอยู่อย่างเขาเปิดเซฟเนี่ยเขาเปิดต่อหน้าการเก็บ
ครับ
การเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับทรัพย์สินที่เราจะต้องทำการตรวจยึดเพื่อเอามาพิสูจน์ทราบเพราะมันจะต้องไปอยู่ในเครื่องของกระบวนการฟอกเงินด้วยจะต้องเพราะพวกนี้มันเป็นมูลฐานความผิด
อืม
ฟอกเงินก็ต้องยึดทรัพย์อันนี้ก็ต้องไปสู้กันในในเรื่องของของ การสอบสวนอีกทีแต่เราเก็บหมดแล้ว
แล้วอย่างตัวดาราสาวนี่จะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือหรือว่ายังไงไหม
อันนี้ต้อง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 ยังไม่ได้สอบเขาเลยเมื่อเช้าเราเพิ่งเข้า
อืม
โดยหลักทางกฎหมายแล้วเนี่ยในเมื่อคุณเป็นสามีภรรยากันเนี่ยการรู้เห็นเนี่ยมันจะมีความเชื่อมโยงไปถึงไหม
นะครับยังไม่ได้ คือในสมมติถ้าในพฤติกรรมอ่ะมันใช่แต่แต่มันไม่มีหลักฐานอ่ะ
อืม
เข้าใจไหมเวลาขึ้นสู่ขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมเขาเขาเขาดูเรื่องพยานหลักฐานเป็นหลักเรื่องนี้มันละเอียดเรื่องพยาน
อืม
แต่ก็หมิ่นเหม่ใช่ไหมกับการที่คุณเป็นสามีภรรยา
หลักฐาน ใช่ใช่ครับแต่นี้ ก็ขอให้ให้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนดีกว่าที่
แบบนี้ก็ต้องเชิญมา
ต้อง
ต้องเชิญ
สอบถามนะคะ
เชิญ
เดี๋ยวต้องเชิญหมดแล้วครับ
อืมคือวัน
แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไม่ร้องก็ว่า
ถ้าลองนิดเดียวคุณดิวคุณดิวที่มาพบวันนั้นนี่เขายังกังวลอย่างอะไรไหมเขาขออะไรเราไหมคะ
คือกังวลเรื่องเรื่องของความปลอดภัยอะครับเพราะมันทำให้
อืม
มันไปกระทบ พวกพวกเว็บต่างๆเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราดำเนินการอย่างนั้นเขาก็ห่วงเรื่องความพี่บอกว่าเรื่องความปลอดภัยอ่ะพี่พี่รับไว้ให้แล้วคุณดิวเองเขาก็มีทีมที่เขาเขามี
อืม
private security เข้ามาของเขาเองเลยแต่เรารับ
แล้วตอนนี้ท่านรองต้องเรียกคุณดิวมาอีกไหมในเมื่อ
ไม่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 ละครับในส่วนของคุณดิวเขาก็จบในส่วนของเขาแล้ว
อืม
เห็นไหมเพราะเขาถือเป็นคนที่ให้ข้อมูลแล้วเรามาทำการขยายผล
อืม
อืม
นะครับในส่วนของเขาไม่ไม่เกี่ยวแล้วเขาก็ต้องใช้ชีวิตของเขาแต่เราก็จะดูเรื่องความปลอดภัยให้มีอะไรปุ๊บเนี่ยก็ดิวให้ยิงตรงมาที่ที
แต่ว่าข้อมูลของดิวก็น่าจะเป็นประโยชน์อืม
ก็ครั้งนี้ก็เหมือนคุณดิวเป็นจุดเริ่มต้นในการ
พี่ ใช่ครับใช่ใช่
มามาถึงณปัจจุบัน
อืม
ใช่ครับหนึ่งในในเก้า
ครับ
ครับ
ข้อหาที่จับเนี่ยวันนี้ที่ปฏิบัติการที่จับคือเกี่ยวกับเว็บพนัน
เว็บพนันใช่
ไม่ได้เกี่ยวกับ Forex
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับ
เป็นเว็บมาเก๊าเก้าเก้าแปดแปดอืม
ไม่ไม่ไม่ใช่มันจะเป็นอีกอีกตัวหนึ่งแล้วก็
ตัวเว็บตัวเนี้ย
แล้วก็เราจับบัญชีม้าด้วยที่มันเกี่ยวกับ Forex ด้วยที่ว่า
อืม
อืม
มันคือบัญชีเนี่ยมันบัญชีม้ามันไม่ได้แค่แค่เว็บนะมันมีเชื่อมโยงกับ
อืม
กับกับตัวอื่นด้วยที่ใช้บัญชีตัว
ค่ะ
และตัวสามีของ นางเอกนะฮะเขาเข้าไปมีส่วนผูกพันในเรื่องของเส้นเงินยังไงครับท่าน
คือนี้ให้พนักงานสอบสวนได้ไหมแต่มันเกี่ยวแน่แต่โยงยังไงเนี่ยหรือไปถึงใครเนี่ยถ้าบอกเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดุ้งอีกมันจะต่อไปอีก
อืม
อืม
มันยังไม่จบแค่นี้นะเอาเอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพนักงานสอบสวนเขายังไงพี่อยากให้ให้
เป็นเป็นเป็นตังที่มาจากเว็บพนันเลยใช่ไหมท่านเส้น
เส้นแรกเนี่ยที่เราเราเราสืบมาจากเว็บพนัน
อ๋อมาถึงกับตัว
นะครับใช่ครับใช่
สามีเลย
ครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถึงยังไงแล้วก็เอาทางลึกขอให้ไปสัมภาษณ์
แล้วไอ้ตัวเว็บที่มาเนี่ยมันเชื่อมไปอย่างเว็บแปด
อืม
คือถ้าถามอย่างเงี้ย
แปดไหม
ถ้าลองถ้าลอง
พี่จะต่อยากไงเข้าใจไหม
อ๋อครับได้
อืม
คือคือถ้าถามลึกอ่ะชอบถามกันอย่างเงี้ยแล้วพี่จะไปไอ้มันก็ดุ้งกันหมด
อ่าได้
อืม
อ่ะมันก็ไปหมดอ่ะมันหนีต่างประเทศหมดแล้วแล้วก็หาว่าตำรวจไม่ตาม
ได้ ได้
อืมอืม
คือ อย่าถามวิธีการอันนี้เรามาอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็เราจะต่อแค่นั้นแหละ
ได้ ด้วยความเคารพกับการที่มีคนเข้ามาพยายามจะเจรจาหรือพยายามจะทำลายการทำงานของตำรวจเนี่ยมันมีจริงไหม
คือคือคือมีไหมวันนั้นอ่ะดิวอ่ะพูดกับพี่ว่ามันมีการไปพูดแต่เฮ้ยไม่กลัวหรอกอะไรเงี้ยเราก็พยายามทำให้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 ละเอียดที่สุดแต่ว่าน่าจะเดือนหน้าเนี้ยเราต้นต้นเดือนน่าจะสั่ง ส่งส่งสั่งฟ้องแล้ว
แสดงว่าปฏิบัติการเมื่อเช้าเนี่ยมันสืบเนื่องจากไอ้สี่บอ ต่อเนื่องกันมา
คือคือชายต่อเนื่องกันมาที่จะมีการร้องร้องเรียนใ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 นสื่อต่างๆก็พี่ก็ให้สอบในทางลับมาก่อน
อืม ครับ
แล้วพยานหลักฐานมันถึงเกี่ยวถึงเราก็ทำ
อือฮึ
ครับ
จากสี่บอมาอาอดีตอาสามีของนางเอกเนี่ยความสัมพันธ์มันยังไงครับ
คือสี่บอเนี่ยไม่ได้เกี่ยวมันคือคนมันมันคนละกลุ่มกันแต่
อ่า
อืม
มันมีการร้องเรียนทางทางนี้พี่ก็ให้เก็บข้อมูล
อืม
ว่ามันมีไหมเพราะที่สุดแล้วเนี่ยมันกำลังทำลายมันเหมือนว่าทุกคนก็มุ่งตรงมาที่องค์กรตำรวจว่ามันมีอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆเราทำมันมันมีอีกมันอย่างอย่างตัวนี้เราที่เราค้นทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดสิบ
อืม แล้วข้อมูลมันมีไหมท่าน
สิบแปดสิบเจ็ดจุดเราเราเรา เราได้ได้ได้ผู้ต้องหาเนี่ยที่ทำที่หมายจับเนี่ยเก้าเราได้แปดเมื่อเช้าอ่าออกมาเราออกมาเนี่ยได้ได้ได้เก้าแต่ว่าเราจับได้แปดคือจริงๆมันมีการร้องเรียนมันต่อเว็บมาพี่บอกว่า
ครับ
มันมีมีคนให้ข้อมูลแล้วก็ตามเพจตามที่ ทนายอัจฉริยะร้องเรียนต่างๆที่ชูวิทย์เราก็เก็บข้อมูลมานานแล้วจริงๆเว็บนี้เราก็เก็บเก็บมาแล้วเดี๋ยวมันติดเรื่องสี่บอ อยู่นะสี่บอเนี่ยเราทำไปเราก็จะกำลังจะสั่งฟ้องแล้วแต่พี่บอกให้ขยายขยายต่อทางเรื่องสี่บออันไหนถ้าถ้าถึงถ้าไปถึงก็ต้องเอาให้ให้หมดเพื่อจะได้ตอบสังคมได้
เพราะน้องเนี่ยถูกคุกคามมีทหารไปหาที่บ้านน้อง แล้วมีสายโทรเข้ามาหาผม บอกว่าถ้าผมแตะเรื่องนี้ผมอาจจะไม่ปลอดภัย วันนี้ผมก็เลยมารบกวนทางกระทรวงยุติธรรม เพื่อช่วยเหลือในชุดคุ้มครองพยานให้น้องนะครับ แล้วก็ทางพมช่วยเหลือเวลาเหตุฉุกเฉิน เอาน้องเข้าไปหลบภัยอยู่ในบ้านพักของทางพัฒนาสังคม วันนี้ผมมายืนตรงนี้ผมไม่ต้องห่วงแล้ว ท่านจะมาทำอะไรผม ให้ผมตายไปน้องก็ยังอยู่ได้นะครับ เพราะว่ามีหน่วยงานที่คอยช่วยเหลืออยู่
ค่ะตอนนี้ก็อุ่นใจมากขึ้นค่ะมีมีหลายๆหน่วยงานเข้ามาดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังเป็นห่วงแม่กับน้องสาวอยู่ค่ะเมื่อวานนี้ก็มีการติดต่อหาน้องโทรหาตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยค่ะแล้วก็มีการส่งข้อความไปหาน้องบอกให้น้องติดต่อเอ่อหนูกังวลเพราะว่าทางโรงพยาบาลบอกว่าหนูเป็นผู้ป่วยซึมเศร้าขั้นรุนแรงแต่พอหนูไปตรวจใหม่แล้วผลมันไม่ได้เป็นแบบนั้นหนูก็อุ่นใจมากขึ้นค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็มีทีมงานคอยดูแลช่วยเหลือตลอด เห็นว่าโดนสั่งขังไปแล้วซึ่งอันนี้หนูไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีเอกสารยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะเอ่อหนูก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะหนูจะดำเนินการให้ถึงที่สุดค่ะปล่อยให้เป็นเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายเลยค่ะค่ะต้องโปร่งใสค่ะ
จอห์น เคอร์บี้ โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ ย้ำถึงการที่ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินผู้นำไต้หวัน มีกำหนดเดินทางเยือนกัวเตมาลาและเบลิสในสัปดาห์นี้ และมีการแวะพักที่นครนิวยอร์กและนครลอสแองเจลิส เป็นแผนการที่เรียกว่าการแวะเพื่อเปลี่ยนเครื่องบินเท่านั้น และเป็นการเดินทางตามปกติ โดยเคอร์บี้เคยกล่าวแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้ว ขณะเดียวกันเคอร์บี้ยืนยันว่าความเคลื่อนไหวของไช่อิงเหวินสอดคล้องกับนโยบายความสัมพันธ์อย่างไม่เป็นทางการ ระหว่างรัฐบาลวอชิงตันกับรัฐบาลไทเป และเป็นไปตามนโยบายจีนเดียวที่สหรัฐยึดมั่นอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอด เนื่องจากเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลวอชิงตันกับจีน ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีเหตุผลที่รัฐบาลปักกิ่งจะแสดงออกมากจนเกินจริง กับการที่ผู้นำไต้หวันอยู่ในสหรัฐเพียงไม่นาน แม้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้นำไต้หวันทั้งในอดีตและปัจจุบันใช้วิธีเดินทางแบบนี้ ก่อนต่อเครื่องไปยังอเมริกากลางและอเมริกาใต้ แต่การที่มีรายงานว่าไช่อิงเหวินเตรียมพบหารือกับนายเควินแมคคาร์ธีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ซึ่งถือเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงสุดของฝ่ายนิติบัญญัติ คือประเด็นที่เรียกว่าสร้างความไม่พอใจให้กับจีนมากที่สุด หากการพบปะในครั้งนี้เกิดขึ้นจริง นางจูเฟิงเหลียนโฆษกสำนักกิจการไต้หวันของแผ่นดินใหญ่ กล่าวว่าการเดินทางผ่านสหรัฐของผู้นำไต้หวัน ไม่ใช่การแวะพักเพื่อเปลี่ยนเครื่องบินแบบทั่วไป แต่เจตนาวางแผนเพื่อพบหารือกับนักการเมืองของสหรัฐ และหากไช่อิงเหวินพบกับแมคคาร์ธีรัฐบาลปักกิ่ง ถือว่าเป็นการยั่วยุอย่างร้ายแรง และเป็นการละเมิดหลักการจีนเดียว ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นการละเมิดอธิปไตย และบูรณภาพแห่งดินแดนของจีน และการทำลายสันติภาพระหว่างช่องแคบอีกด้วย ทั้งนี้สหรัฐเป็นเหมือนประเทศส่วนใหญ่บนโลก ที่ไม่รับรองสถานะของไต้หวันอย่างเป็นทางการ เนื่องจากรับรองหลักการจีนเดียว เพื่อการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับรัฐบาลปักกิ่ง ซึ่งถือว่าไต้หวันนั้นคือมณฑลโพ้นทะเล ด้านไช่อิงเหวินกล่าวว่าแรงกดดันจากภายนอกไม่สามารถหยุดยั้งไต้หวันได้ จากการมีปฏิสัมพันธ์กับชาวโลกอันหนึ่ง ย้อนกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมเมื่อปีที่แล้ว ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐในเวลานั้น คือนางแนนซี่เปโลซี ได้เยือนกรุงไทเป และหลังจากนั้นจีนได้จัดการซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันเป็นระยะเวลานานกว่าหนึ่งสัปดาห์เลยทีเดียว
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธงกับคน hardcore การเมืองเสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online